อุ๊ยเทรนเนอร์ไปเลี้ยงน้องนอมซี่ดีกว่า เพราะฉะนั้นเกมนี้เราน่าจะเล่นเป็น Nitro เพื่อให้น้องนอมซี่เติบโต augment แรก Spare Part รอบนี้น้องนอมซี่ต้องเติบโต augment ที่สอง Shop Glitch เอามาสุ่มหาตัวดีกว่า crate ต่อไป เอ๊ะ The Boss อย่างนั้นเหรอ Miss Fortune The Boss ต้องมาแล้วครับ อืม ยังไงดีว่า มาก็ได้วะ จัดไป ทีนี้ละปัญหาเลยต้องมา reset board ใหม่ ขอมาทั้งทีปฏิเสธได้ยังไง โอ้ยโอ้ย augment ที่สาม Pandora Bench โอเค ในที่สุดบอร์ด Syndicate ก็เรียบร้อย ขาดมิสฟอร์จูน โอ้ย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 ไหนที่สุดเจมิดฟอร์ก็มาแล้ว เดี๋ยวแป๊บทุกคนอดทนไว้ ขอ sit up แป๊บ ปิ้ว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 เฮ้ยยังก่อน เดี๋ยวพวกมึงรอเจ๊ใหญ่กูแป๊บนึงก่อนเจ๊กู cardio อยู่ เจ๊กูมาแล้วชาร์จกระสุน ปิ้ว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  แค่เสือตัวเดียวจะสู้กับเจ๊กันละ <laughs> เอาละเจ๊กูออกมาจากฟิตเนสแล้วพวกแกไม่รอดแน่ <laughs> เจ๊ครับยังไม่ออกมาอีกเหรอครับพวกผมจะไม่ไหวแล้วครับเจ๊รอแป๊บนึงไอ้ลูกกระจอกเอาละพวกมึงเจ๊กูมาแล้ว ผมทนต่อไปไม่ไหวแล้วครับเจ๊ฝากด้วยนะครับเอาเจ๊ล่วงว่ะชิบหายแล้วจริงๆมิดฟอร์เดอะบอสก็ไม่แย่นะแต่คราวหลังมาให้เร็วกว่านี้หน่อย